พี่พามาเชไปด้วยดิ ต้องเป็นพวกพี่โดอ่ะถ้างั้นอ่ะพ่อไอ้แชงไอ้พ่อไอ้วิลลี่ผมเอาไป ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม โอ้โหไม่ทันเหรอพี่เลน ไม่ล้มไม่ล้ม ล้มวิลลี่ ปืนล้มอีกปืนล้มอีก ไม่ล้มเอ้ยโอ้โห โอ้โหโทษว่ะไอ้เหี้ย ไม่ล้มไม่ล้ม ล้มล้มอีก ล้มอีกล้มอีกล้มเยอะ โอ้ยเฮียตัวกูไหลเป็นไรน่ะ พี่แดกเดี๋ยวผมยิงปืนให้เอ้ยพี่แดกหลังเข้า ล้มล้มล้มเอ้ยไม่ล้ม โอ้โหโทษว่ะพี่แดกไอ้เหี้ย ไปชุบพี่แดกดิชุบพี่แดกดิ ชุบดิชุบขึ้นมาเลย แต่ทำอะไรไม่ได้พี่อิงกระสุนจะหมด กระสุนเหลือสองนะกระสุนเหลือสองนะ ซาโน่ซาโน่ไปตัดแคมป์ให้เดียหน่อยได้ปะ ไปตัดแคมป์ให้เดียหน่อย มา recap เยอะนะมา recap เยอะ พี่อิงรอได้ปะพี่อิง เออรอดักปืนรอดักปืน พี่ ปืนล้มปืนล้มพี่อิง ปืนล้มปืนล้ม กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว ปืนอยู่ที่ผมสองเลยพี่แดกผมตายนะปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย ได้ธงร้อยได้ธงร้อยไม่เป็นไรออกไอ้ดรอปเลยที่เหลือ มาไปชาร์จโจมารับหลังหน่อยได้ปะปืนอยู่ด้านหลัง พี่อิงถ้าไอ้ดรอปไม่ทันพี่ไล่ปืนเลยก็ได้นะ ไม่เป็นไรโจไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอากระสุนให้พี่แดกเลยนะถ้าได้อะ เหลือใช่ปะ ไม่พี่แดกไปเอาให้ผมก่อนผม recap อยู่พี่ไปเอาก่อนเลยไปเอาก่อนเลย โอ้นั่นก็รอนะรอน อยู่ไหนพี่เล่นอยู่ไหน พี่เล่น นั่นกำลังไปกำลังไป ผมเลข12นะพี่เล่นกำลังไป นั่นวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา เลข12เลข12นะ พี่เล่นเลข12อยู่ทางหลัง12 12ถึง ดันมาดันมาเลยดันมาหน่อย โอ้โหปืนไม่ล้ม เออล้มว่ะไอ้เหี้ยโดนปืนสวนมา โอ้โดน300นะโดน300นะ สวยไอ้เหี้ยเลือดไม่เด้ง ชุบได้ปะ ชุบได้ปะซาโนซาโนชุบเดียวได้ปะด้านหลังด้านหลัง เนี่ยข้างๆเนี่ย นั้นไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วถ้าทำยังไม่ชุบ รอลองดู ผมกันให้ได้ผมกันให้ได้ผมเกิด ไปหนึ่งกำลังวิ่งไปพี่แดกรอน โอ้โหควายปากหลังไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เห็น มันรีกันไม่ทันด้วยมาหนัก A เลยนะเอ้ยมาหนัก B ไว้เลยนะ มารวม B ไปเลยรวม B ไปเลย เออไปรวม B เลย พี่แดกเข้าไปกันเลยพี่แดก มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เข้าเลยได้ปะใครอยู่ใน B มีตัวปะ ไอโจมันอยู่ด้านในนะ โอ้โหต้องกลับไป reset บ้านวะไม่งั้นทำอะไรไม่ได้นะ ผมเข้าได้พี่แดก โหลดต้องมีคนเข้ามาเก็บอ่ะ ไม่ได้กลับไม่ได้กลับผมอยู่เนี่ย อยู่บ้านแดงเลยไม่มีคนเก็บเนี่ยผมรอคนเก็บเนี่ย ยิงเก็บเลยเก็บได้ เก็บเลยเก็บเลยเก็บไปเลย พิงลุกบอกผม ล้ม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  มันต้องเข้าไปเคลียร์ให้อยู่อ่ะ ออกอยู่ กระสุนเยอะพี่เยอะจัดเลย ไอ้ทีนี้ ไอ้ยปืนอยู่หลังเอปืนอยู่หลังเอเราอยู่ร้านสักพี่อิง ปืนล้ม โอ้โหเฮียไม่ล้มอีก ข่วยเอ้ยปืนอยู่ที่ผมตัวหนึ่งปืนอยู่ที่ผมตัวหนึ่ง ข่วยเอ้ยไม่ทันละ ระวังปืนระวังปืนพี่แดกระวังมันบุกเอนะ กำลังเกิดผมกำลังเกิดผมตายเมื่อกี้ พิงอยู่ไหนพิงอยู่ไหน กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปพิง สวยพี่แดก ได้ธงร้อยแล้วใช่ไหมฟาร์ม ไม่ผมมาสโนเก็บไปเลย เก็บบีไปแล้วพี่เก็บบีไปแล้ว ปืนล้ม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  ผมอยู่บ้านแดงพี่ไปกันบีเลย ผมไม่ทันไม่ทันพี่ต้องดันไปอ๋อโอเคกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป ปืนตายไปหนึ่ง สวยกำลังวิ่งไป มันดันมาอีกมันดันมาอีกมันดันมายัดธงอีกไม้เก็บไม้เก็บ ไม่ทันละ เมื่อกี้เราเข้าช้าไป เลข12 12ไม่ได้ไม่ได้เลข12เลข12นี่ไง12 12 12มาอยู่ทางไหนอะมาอยู่ทางไหนอะ ได้ได้ได้ ปืนล้มหนึ่งปืนล้มหนึ่ง ไม้อยู่ไหนอ่ะพี่ไม่หาไม้ไม่เจอว่ะไม้ล้มไม้ล้มไม้ล้ม ตายอีกตายอีก ปืนทะลุปืนคนหนึ่งดิไม่ยิงนะ ล้มล้มล้ม ไม้ล้มไม้ล้ม เอ้ยล้มนะผมล้มนะ สวยพี่แดกค่อยๆเล่น ผมล้มนะผมล้มนะ ได้พี่เล่นไปนึงโอ้โหไม่ทันสวยพี่แดก ปืนล้มปืนล้มหมดมาซ้ำที่แฉงมาซ้ำปืนที่ด้านหลังเนี่ย แฉงระวัง ได้พี่ ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม ไม้ล้มไม้ล้ม โอ้โห ได้ได้ได้ ปืนล้มปืนล้มหนึ่ง ล้มหมดล้มหมด ล้มล้มล้มขาดไหนละ ล้มอีก ไหวเล่นไหวอยู่แล้วแต่ต้องหาจุดให้ผมอะ สีฟ้าเราถึงก่อนนะเว้ย เอาคนนึงวิ่งไปธงมันเลยได้ปะเอาคนนึงอ่ะ เอาคนนึงวิ่งไปธงมันเลย ปืนล้มปืนล้มหนึ่งปืนล้มหนึ่ง ล้มอีก โอ้ผมล้มไอ้เหี้ยมันเกี่ยวด้านหลังนะมันได้ธงนะ ไม่เห็นปืนอีกตัวไอ้เหี้ย โหโดนซ้ำร้อยนะ โอ้ยโดนซ้ำร้อยนะ ชุบผมทันนะชุบผมทันซาโน่ซาโน่ชุบเดียวได้ปะ เราเคลียร์บ้านไหวโจโจ ปืนบ้านฟ้านะพี่ปืนบ้านฟ้าไม่ทันแล้วพี่ใครน่ะพี่เลนไม่ทันไม่ทัน ผมกำลังมาผมกำลังไปผมกำลังไป เออกำลังไปกำลังไปเออกำลังไป ดักได้แต่ ยังไม่ได้ถือปืนไว้ว่ะ อ๋อมันวิ่งไปทางโรงพยาบาลไกลๆเลยนี่ว่ะ ปืนตาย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  วิลลี่ไม่ต้องชุบนะวิลลี่ ไม้ล้มเอ้ยไม่ล้ม เก็บคนหนึ่งได้ป่ะโจโจมาเก็บดิโอ้โหไอ้ที่เราไม่มองธงอีกละ ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม เออ เออได้พี่ ผมรอให้ปืนยิงผมเรื่อยๆกระสุนมันจะหมด กำลังกลับพี่กำลังกลับ ปืนมันอยู่ทางบีมันสี่แยกบีมัน โอ้โหโดนปืนนะปืนมันกดเรื่อยๆเลยว่ะ reset ได้ปะ reset ได้ปะปืนกระสุนหมดแล้วปืนกระสุนหมดแล้วพี่ ผมปล่อยตายนะ ไม่ยึดไม่ยึด แชงมาชุบพี่ได้ปะแชงชุบพี่ได้ปะ สวยวิลลี่ ชุบพี่ได้ ไม่ทันไม่ทันไอ้วิลลี่ต้องเล่นคนเดียว วิลลี่ออกมาวิลลี่ออกมา เอ้ยโซนไม้หน่อยโซนไม้หน่อย โอ้ยจะยิงไปยิงตัว ดันมาหน่อยได้ปะเคลียร์แล้วดันมาได้ปะ ปืนเอ้ยไม่ล้มไอ้เหี้ยปืนมายิงผมเรื่อยๆนะพี่แดก ผมให้มันยิงให้มันยิงเรื่อยๆเลย ปืนกระสุนหมดแล้วปืนกระสุนหมด แชงพี่ต่อยให้ เอ้ยยิงผมได้ปะพี่แดกพี่แดกยิงผมทิ้งได้ปะ พี่แดกเก็บบีฟรีนะมีใครมีกระสุนปะ พี่โดชุบได้ปะ พี่โด ไม่ชุบได้ไหม ไอ้ล็อกมันไม่ไหวหรอกพี่มัน1-1ไม่เป็น มันเก็บบีฟรีนะมันไอ้ทะลุไปเก็บเอคนหนึ่งดิไอ้แชง เอาไอ้เหี้ยชุบพี่อิงโทษเลยว่ะ ไอ้แชงไปเล่นปะล่ะเออเก็บไปเก็บไปเก็บไป ไม่มันไฟยื้อพี่ ผมไม่มีกระสุนนะมีใครมีกระสุนปะ สวย ต่อยไม้อยู่ต่อยไม้อยู่ โอ้กูทะลุ หมัดยืด ไม่มีใครมีกระสุนปะถ้ามีกระสุนผมเล่นได้เลยนะเว้ย ไม่มีกระสุนว่ะต้องรอนว่ะ พี่เล่นไอยพี่เล่นขอกระสุนที่บ้านหน่อยได้ปะ พี่เล่นเอามาให้หน่อยได้ปะ โอ้ต้องรอว่ะไม่มีกระสุนเลยตอนเนี้ย ได้เสมอนะได้เสมออะ เออมันจบช้ามันไม่มีปืนไงพี่มันมีปืนยิงเลี้ยงไว้พวกมันอ่ะ มันมีตัวหนึ่งฟรีเลยผมไม่มีกระสุน เนี่ยอยู่ฐานเกิดเลย เลข12 12 12ขอยาด้วย ได้เสมอมาเดี๋ยว ได้ชนะเลยถ้าไฟชนะ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เราเอาเอก่อนก็ได้นะเดินเอาเอก่อนอะ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดินเอแล้ว ได้ได้ได้ ต้องมาทำแล้วนะ ไปเก็บหน่อยเดินทะลุไปเก็บคนหนึ่ง โอ้ยปืนบันไดนะไม่ทันไม่ทันอย่าเก็บอย่าเก็บแคนก่อน เล่นไปก่อน ปืนวิ่งมาบ้านนี้นะระวังนะ ต้องรออ่ะพี่แท็กรอน ปืนล้มปืนล้มหนึ่งปืนล้มหนึ่ง โอ้โหไม่ทันละ เสือกไหล จบช้าไฟมันจบช้ามันไม่มีปืนยิงเลี้ยงไว้พี่ตรงนั้นอ่ะ มันลี สามชิวๆเลยไหม มีกระสุนให้เล่นอย่างยากเลยทั้งเกมเมื่อกี้ ไม่มีกระสุนเลย ได้หมดเลย น้องรีบจบนะถ้ากระสุนเยอะ เล่นดึงอยู่แล้วไหม ระวังไม้ระวังไม้ไม้ล้มไม้ล้มไม้ล้ม ล้มอีกล้มอีก ล้มอีกล้มอีกล้มอีก ไม้ล้มไม้ล้มไม้ล้มค่อยๆเล่น ล้ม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 อีก โอ้โห สวยโจเล่นไป อะไรนะ หมดแล้วว่ากระสุนมีแค่18เลยอะทำอะไรไม่ได้วะ <laughs> กูเล่นลีลา
ไม่นอนจะตากูแดงที่ทำมาฟังกูแพงกูทำเพราะกูมีใจไม่ใช่เพราะทำเพื่อการแสดง